บวนนี่
องค์การบริหารส่วนตำบลหนามแท่งโดยนายสราวุธเพ็ญพัก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนามแท่ง นายณรงค์จันจริง นายสมัยศรีลาเลิศ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนามแท่ง นายเจนพลธมาศเก้ง เลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนามแท่ง และเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลหนามแท่ง ได้จัดโครงการผ้าป่าขยะรีไซเคิล โดยนางมนัสนันสาธุพันธ์ ท้องถิ่นอำเภอศรีเมืองใหม่ มาร่วมพิธีทอดผ้าป่า และถวายที่โรงเรียนบ้านชาติ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งผอ.เด่นชัยสุขแสวง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชาติพร้อมคณะครู และผู้อำนวยการวินัยคำมูล ประธานกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ สิบสาม หนามแท่ง พร้อมผู้บริหารในกลุ่ม ขออนุโมทนาสาธุในเจตนารมณ์ที่ดีในครั้งนี้ด้วย และด้วยความเมตตาจากพระครูโกศลโชตยานุรักษ์ เจ้าคณะตำบลหนามแท่ง ร้อยโทอิสระพงษ์บุญรี หมวดเป้ นำทีมทหารจากกองกำลังสุรนารีที่ สองหนึ่งสี่ นายทวีศักดิ์ทองน้อย ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนามแท่ง กำนันประสิทธิ์นามพิมพ์ ผู้ใหญ่บ้านชัยนรงค์นามพิมพ์ และผู้นำชุมชนในตำบลหนามแท่ง ได้ร่วมมือการปลูกจิตสำนึกในการจัดการขยะเพื่อคัดแยกขยะและพัฒนาชุมชนให้ปลอดขยะ เพื่อความสะอาดและลดมลพิษทางสิ่งแวดล้อมในชุมชนต่อไป
จ้าคนเงิน เออ แต่ว่าผู้ถือก็บอกเป็นอย่างนะผู้ขับรถนี่ผมบุกหลาย